อย่างหนึ่งครับก็คืองาเสียบต้องแค่ให้ระวังงาครับ
ใช่ครับ ครับครับ
แต่พอยกบูมบูมขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันจะไปแทงข้างหลังครับ
ตอนนี้ อ๋อครับผม
แต่พอขึ้นแล้วเนี่ยมันจะพุ่งมาข้างหน้าครับแล้วระวังเสียบก็พอแล้วก็
ตาตา
พี่ต้องอยู่ปอกเนาะครับอาหารให้เราได้เลยครับผม
ตา สภาพดีอยู่นะครับคุณหมอเนาะ
อ่าโอเคอยู่ครับ
ตาสีชมพูเนาะ
มันจะเริ่มฟื้นอีกครึ่งชั่วโมงมันจะเริ่มปังปังแล้ว
ครึ่งชั่วโมง โอเคครับผมครับผม
ครึ่งชั่วโมงนะต้องพิจารณาว่าจะเติมไหมครับเติมมากไม่ได้เติมมากนอนถ้านอนรถเรียบร้อยเลย
อ๋อ ใช่ครับโอเคโอเคครับผม
ก็
วันนี้เราจะไปกับยานแม่ไปส่งพลายดอกแก้วด้วยนะครับทีมงานของเรานะ นี่ครับทีมงานของเรามาน้อย ก็เต็มที่ <laughs> โอเคนะครับ เนี่ยทีมงานของเรานะครับวันนี้ ก็ เละกันหมดนะฮะก็ช่วยกันเยอะไม่ใช่แค่ทีมงานพวกเรานะครับก็มีอีกหลายทีมนะครับทีมงานของพระตัวออสก็มาแล้วก็ ทีมพัดฟาร์มที่อื่นก็มา ของฟีเบอร์มาด้วยนะครับผมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจด้วยนะครับยังไงเราก็สู้ๆนะครับเราจะไปส่งถึงที่